นี่ห้องน้ำมัธยมเขาใช้กุญแจล็อกนะครับป.6 ป.5 แก้ไขผนังเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้ ช่างบอกว่าแก้ไขผนัง คือเลาะ ผนังออก นะครับเลาะผนังออกแล้วทีนี้มันเกิดรอยแตกนี่ครับตรงนี้ครับมันเกิดรอยแตก ก็เลยเกิดรอยแตกที่แผ่น หยักๆนี่คือแผ่นที่ผมซื้อมาเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ข้างบนเนี่ยทำให้กระเบื้องเก่าแตกด้วยก็เลยช่างก็เลยมีความคิดว่าทำยังไงดีก็เลย ใช้วิธีการขูดเห็นรอยเนี่ยขูดนะครับใช้ น้ำยากัดแล้วก็ขูดใช้เกียงขูดนะครับก็ทำให้ขาวไปได้ นะครับแต่ต้องใช้แรงขัดนานเลยนะช่างก็ใช้วิธีนี้ดีกว่านะส่วนกระเบื้องที่ซื้อมาก็เดี๋ยวใช้งานอื่นนะครับก็แก้ปัญหาได้นะครับป.5 ป.4 เห็นว่าผนังมีความสะอาดแล้ว นะครับป.3 นะครับป.3 ผนังขาวแล้วนะครับพื้นเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว นะครับป.2 นะครับป.2 ป.1 ห้องน้ำผู้หญิงก็จะ สะอาดหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูครับห้องน้ำผู้ชาย นะครับ ครับนี่ห้องน้ำชายครับ ห้องน้ำชายนี่พื้นผนังด้านข้างก็จะ เหลืองหน่อย นะก็แต่ยังอยู่ในโซนที่ใช้ได้นะครับห้องน้ำชายป.2 นี่ครับแต่ผนังห้องนี้รู้สึกว่าจะ มี รอย เยอะ อาจจะต้องขัดห้องนี้ครับ นะครับป.2 ป.3 โดยเบื้องต้นก็เช้านี้ก็สะอาดดีนะครับป.4 ป.4 ป.4 ครับป.5 ป.6 ป.6 มืดไปนิดนึงนะครับ6 ม.1 พื้นผนังด้านข้างก็ไม่ถือว่าขี้เหร่เกินไปนะครับก็ยังอยู่ในโซนที่น่าจะขัดได้อยู่แต่ใช้แรงนะครับ4ม.2 นะครับสะอาดแล้วนะครับพื้น กับหัว โถนั่งนะครับ ค่อนข้างที่จะสะอาดน่าเข้าแล้วนะครับม.3 นี่คือสภาพโดยรวมของห้องน้ำชายนะครับ ครับ สวัสดีครับสำหรับผู้ติดตามงานโรงเรียนวัดหัวถนนครับ ผมชัยวุฒิสังขาวผู้อำนวยการโรงเรียน วัดหัวถนนนะครับ วันนี้ขอมาชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการปรับปรุง ห้องส้วมนักเรียน 20 ห้องนะครับ ซึ่งได้รับงบบริจาค จากเครือข่ายพัฒนาการศึกษาพร้อมทั้งเครือข่ายที่ติดตาม งานโรงเรียนนะครับ ผู้ปกครอง นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นเครือข่ายทางออนไลน์จะเป็นส่วนใหญ่ และเป็นเครือข่ายคุณครูที่ระดมทุนช่วยกันนะครับ ทั้งหมด 46,672 บาท นะครับ ตามแผนที่เราทำไว้ทั้งหมดนี้นะครับ ตามแผนที่เราทำไว้เรา ต้องการเบื้องต้นต้องการ 37,560 บาท แต่ในส่วนของความเร่งด่วนแรงต่างนะครับทำให้เรา มียอดที่บริจาคเข้ามา 46,672 บาท เราได้ทำการตามแผนครบนะครับ ครบเรียบร้อยนะครับ จึง ปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนนะครับ 20 ห้องเริ่มดำเนินการแต่วันนี้นะครับ ก็หมดไปทั้งหมด 27,000 เหลือเงินเท่านี้นะครับ เหลือเงินเท่านี้ 18,716 บาท อันนี้ตั้งให้ดูว่าเราทำแล้วประหยัด เพื่อเล็งในเรื่องความประหยัดสูงสุดนะครับ จึงมีการตั้งตามแผนที่เราตั้งต้นไว้นะครับ เหลือเงิน 18,000 นะครับ716 บาทนะครับ จากนั้นเราก็มาดำเนินการทำ เพิ่มเติมในส่วนของ พื้นที่ที่เราต้องการความเร่งด่วนนะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงระบบประปาในโรงเรียนด้วยนะครับ การเปลี่ยนท่ออะไรต่างๆนะครับ ก็เลยมาเป็นในส่วนนี้นะครับ การเปลี่ยนอ่างล้างมือ ผนัง นะครับ แล้วก็ห้องน้ำ ตึกมัธยม นะครับ ในส่วนของพวกฝักบัว สายฉีดต่างๆนะครับ เราก็ได้มีการทำเพิ่มไป นะครับ ก็ทำเพิ่มไปหมดเงินไปทั้งหมด 21,698 บาทนะครับ รวมทั้งเครื่องฉีดแรงดันน้ำนะซึ่งเราก็เล็งเห็นแล้วว่าเครื่องนี้มันสามารถที่จะทำให้ประหยัดแรงงาน ในการทำความสะอาดได้ดีเลยนะครับ จะได้ ให้นักการภารโรงหรือไม่ก็ครูผู้ชายสามารถที่จะทำความสะอาดได้เพียงคนเดียวก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรา ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมีการนะครับลงภาพกิจกรรมให้ท่านได้รับทราบนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับจาก 18,716 บาทเราทำเพิ่มเติมไปนะครับเราก็เลย มีเงินติดลบติดลบนี่หมายถึงว่าเราใช้เงินโรงเรียนไป นะครับใช้เงินโรงเรียนไป นะครับแต่ในส่วนของการเบิกจ่ายที่เป็นส่วนของ นะครับราชการนะครับเราก็แบ่งเบิกในส่วนของแบ่งเบิกเป็นค่า ช่างพร้อมอุปกรณ์ 31,000 บาทนะครับคูณเป็น4งวดนะครับมีงวดละ 7,750 บาท เราเบิกจ่ายเสร็จสิ้นงวดที่4งวดสุดท้ายไปเมื่อวันที่8นะครับกุมภาพันธ์เมื่อวานนี้เอง นะครับวันนี้เราอัดวิดีโอตอนนี้วันที่9กุมภาพันธ์2564นะครับ แล้วก็รวมทั้งเครื่องฉีดแรงดันน้ำ 12,700 บาท นะครับมีเงินที่เราบริจาคมาทั้งหมดเท่านี้นะครับจึงเหลือเงินในบัญชีไป 2,972 บาทนะครับนี่ก้อนนี้ที่เหลืออยู่ นะครับแต่เมื่อสักครู่หน้าเมื่อสักครู่นี้เราใช้เงินโรงเรียนไป 2,982 บาทนะครับตรงนี้มันเหมือนกับ มันเงินมันหายไปหรือหายไป10 บาทนะครับซึ่ง ก็เป็นตัวเงินเล็กน้อยนะครับอาจจะ มีความคาดเคลื่อนตรงนี้นะครับซึ่งขออนุญาตไม่ย้อนดูนะครับแต่เป็นเงินเพียงเล็กน้อยนะครับตรงนี้เมื่อกี้ผมสรุปว่าผมใช้เงินเรียนไป 2,982 บาท นะครับ แต่เราเบิกจริงๆในบัญชีไป จึงต้องมีเงินเหลืออยู่ถูกไหมครับเพราะเราใช้เงินโรงเรียนในส่วนของเรียนไปแต่บัญชีนี้เป็นบัญชีบริจาคจึงเหลืออยู่เท่านี้นะฮะก็สอดคล้องกับความเป็นจริง นะครับอันนี้ก็เป็นการทำงานกับปรับปรุงห้องน้ำนักเรียนนะครับห้องน้ำนักเรียนห้องส้วมนะครับซึ่งเป็นเร่งด่วนตอนนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ว่ามีการปรับปรุงภาพก่อนพัฒนากับหลังพัฒนาแล้วเป็นยังไงนะครับนักเรียนก็มีความสุขในการเข้าห้องน้ำคุณครูก็ได้มีความตระหนักมากยิ่งขึ้น นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเครือข่ายพัฒนาการศึกษานะงานนี้ถือเป็นงานแรกที่เราไม่ได้เบียดบังชุมชนเลยเป็นงานแรกที่เราเปิดตัวในเรื่องของการ พัฒนาโรงเรียนตั้งเป้าว่าเราจะพัฒนาอย่างจริงจังนะครับเชิงรุกนะครับ ให้สอดคล้องกับ ปณิธานของท่านพระครู พระครูวินัย ธรมนัส นะครับ ชุติณทโรเจ้าวาดวัดหัวถนนว่าท่านต้องการให้เด็กหัวถนนเรียนหัวถนนนะครับเดี๋ยวจะมีการ นะครับ มีการ เข้าไปลงพื้นที่จริงในส่วนของ นะครับ หาจำนวนนักเรียนในส่วนของที่เราในภาคเรียนต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเครือข่ายพัฒนาการศึกษาทุกท่านนะครับที่ร่วมกัน สนับสนุนโรงเรียนนะครับ นี่เป็นงานแรกที่เราทำแล้วก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีครับทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาจุดเร่งด่วนของโรงเรียนไปได้นะครับ เงินที่เหลืออยู่ในบัญชีตรงนี้จะเป็นการตั้งต้นในเรื่องของการพัฒนาสนามเด็กเล่นต่อไปนะซึ่งวันในประชุมกรรมการโรงเรียนนะครับ ก็ได้มีการระดมทุนนะครับ มียอดระดมทุน 7,500 บาทแล้วเบื้องต้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมาบวกกับยอดตรงนี้ เพื่อจะทำปรับปรุงสนามเด็กเล่นอนุบาล ตอนนี้เราได้ปรับปรุงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทลายเตาเผาขยะ แล้วก็นะครับเอาดินมาลงในบางส่วน นะครับ เมื่อวันประชุมกรรมการท่านพระครูเจ้าวาดวัดหัวถนนก็ได้มีการสนับสนุนดินนะครับ ที่จะปรับปรุง ปรับพื้นที่อีกหน่อยนึงนะครับ และเงินที่ได้รับบริจาคมาทั้งหมดตรงนี้ รวมกับอีก 2,900 ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นค่าปูหญ้า นะครับ หวังว่า ในงานพัฒนาต่อไปนี้อาจจะได้รับความร่วมมือจากท่านนะผู้ติดตามงานโรงเรียนและท่านผู้ปกครองนะครับ และชุมชน ตามกำลังนะครับ ตามกำลัง ทางโรงเรียนก็จะทำหน้าที่ของโรงเรียนได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็จะ ขอปรับปรุง จุดเร่งด่วนเพื่อประโยชน์ของการศึกษาไปเรื่อยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ที่ระดมช่วยกันระดมทรัพยากรมาพัฒนาโรงเรียนวัดหัวถนนนะครับ จะรายงานให้ท่านทราบทางเพจโรงเรียน และก็เพจ Facebook ของ ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นระยะระยะนะ ตามที่มีการทำงานด้วยความซื่อสัตย์และโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ ขอบพระคุณครับ